ซึ่งคันนี้ เป็น Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ V มาในปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว แล้วก็เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้น ตัวรถก็คือติดสีเดิมๆเลย ซึ่งคันนี้เขาจะมาพร้อมโฉม Legender นั่นเองนะคะ ตอนที่ Legender เปิดตัวเนี่ย เขาจะมี สองจุดสี่ V สองจุดสี่ จี ด้วยเนาะ แล้วก็ สองจุดสี่ จี เป็นตัวเริ่มต้น สองจุดสี่ V เป็นตัวท็อปนะคะ แล้วก็ขยับไปเป็นอีก step ก็คือเป็นตัว Legender ซึ่ง Legender เนี่ยก็จะราคาก็ up ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะ ก็คือเขาตัว Legender ก็จะได้เป็นพวกชุดตรงชุดแต่งเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเนี่ย สองจุดสี่ V โฉมตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สังเกตง่ายๆ หน้ากระจัง หน้ากระจังจะต่างจากตัวโฉมก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเขาจะเป็นแบบ เหมือนเป็นสีดำ glossy อ่ะคุณลูกค้าเป็นดำเงา แล้วก็มีแบบเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ยนะคะ ดูง่ายๆ แล้วก็ดูลักษณะไฟ ไฟของเขาเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับตัว Legender อยู่ มีความเรียวนะคะ มีความเรียวยาว ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ
ไฟตัดหมอกแล้วไฟ daylight
แล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง daylight อะไรก็คืออยู่ด้านล่างหมดเลยนะคะ คือเขาจะมีความคล้ายคล้ายคลึง คล้ายคลึงกับตัว Legender อยู่ แต่ว่าจะไม่ได้ในส่วนของตัวชุดแต่ง Legender ไปนั่นเอง อ่ะ แล้วก็ล้ออัลลอยของโฉมเนี้ยเขาจะมาเป็นสีเขาเรียกอะไรอะสีเทา สีเทาเข้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ลายก็จะเป็นลายนี้เลยนะคะ ดอกยางก็ยังเต็มๆอยู่เลยคุณลูกค้า อันนี้เป็นยางของ Bridgestone นั่นเอง เป็นยางของ Bridgestone นั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมา คันนี้ภาษีจะหมดในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็คือหมดปีหน้าเลยนั่นแหละ ก็ใช้ต่อได้ยาวๆนะคะ คิ้วกันศาสตร์ก็มาหมดแล้ว สี่ ประตูเลย กุญแจอยู่ในระยะนะคะ สามารถเปิดประตูรถได้เลย โดยที่เราไม่ต้องแบบหยิบกุญแจออกมานะคะ เขาจะมีสวิตช์ตรงนี้ เปิดได้ทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนั่นเองเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดู แต่อันนี้เดี๋ยวหญิงกดที่กุญแจก่อนเนาะ นี่เลยใหม่มาก หืม คันนี้ยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยคุณลูกค้า คันนี้ยังมีกลิ่นใหม่อยู่ นี่ถ้าแบบว่าเวลาหญิงไลฟ์สดแล้วได้กลิ่นแบบที่หญิงได้กลิ่นด้วยก็ดีเนาะ จะได้รู้ว่าเออคันนี้ยังมีรถแบบรถมันยังมีกลิ่นใหม่อยู่อะไรเงี้ย คันนี้แบบใส่กิฟเหมือนกันเนี่ย รถแค่สี่หมื่นกิโลนะคะ ใหม่มากๆเหมือนกันคันนี้ คันนี้ได้เป็นปี ยี่สิบสอง เบาะไฟฟ้าคู่หน้า แต่ว่าคันนี้ได้เป็นเบาะสีดำเดินด้วยด้ายสีเทาเนาะ สีเทาหรือสีขาว สีขาว ใช่ไหม
ขาวขาว
เป็นขาวๆเทาๆนะคะ
เทาๆ
ก็เป็นดีไซน์ของ Toyota เขาเลยนั่นเอง นี่เลยนะคะ ตอนนี้เป็นไลฟ์สดนะ ถ้ามีการกระตุกยังไงก็ต้องขออภัยด้วย คันนี้ตะเข็บเดิมทั้งคัน เม็ดอาร์คเดิมหมดนะคะ ตะเข็บเดิมทั้งคัน เม็ดอาร์คเดิม รับประกันว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อ คันนี้ไม่มีริ้วรอยเหมือนกันคุณลูกค้า ใหม่กริบนะคะ คันนี้ได้ในปี สองพันยี่สิบสอง เบาะเนี่ยคือยังตึงยังแน่นไม่มีย่นเลย ขอบประตูแผงประตูคือไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ อ่าแล้วก็นี่นะคะ ยางก็ได้เป็นยางใหม่ล้ออลลอยสเปคเดิมเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเขาจะมีความคล้ายคลึงกับตัว Legender เลยนั่นเองนะคะ เพราะว่าอย่างที่หญิงแจ้งว่าโฉมเนี้ยเขามาพร้อมกับตัวโฉม Legender นั่นเอง
อ๋อ Legender มันติด
Legender เขาจะมีคำว่า Legender ติดด้วย แต่พอเป็นตัว สองจุดสี่ วี เนี่ยด้านท้ายเขาจะไม่มีอะไรติดแบบนี้เนาะ แล้วก็แต่ว่าไฟท้ายไฟหน้าเนี่ยคือเหมือนเหมือนเลย สปอยเลอร์หลังอะไรเงี้ยการดีไซน์คือเหมือนเลย
ชอบทะเบียนทะเบียนสวย
แล้วก็ คันนี้ทะเบียนอะมีมูลค่านะหญิงบอกเลยทะเบียนสวย ตอนนี้หญิงเข้าไปแฝงตัวอยู่ในกลุ่มทะเบียนอยู่ <laughs> วันนั้นเจ้าของเขาจะเอาคืน
วันนั้นวันนั้นเจ้าของบอกว่าเลขเนี้ย
เขาจะเอาไปเอาไปสวมกับอีกคันหนึ่งเฮียเขาเลยก็ซื้อมาด้วยเนาะ
ไม่เขาบอกว่า เขาบอกว่า เขาบอกว่าวงเล็บ
ค่ะ
หน้าห้อง
แล้วก็ แล้วก็อันนี้นะคะแล้วก็อันนี้เปิดได้อยู่เนาะ
<laughs> แต่พูดหมดไม่ได้ได้แค่นี้ ใช่ครับ
ชนไหม พอดีตอนนี้รถแคบนิดนึงนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าเปิดฝาท้ายเท่าไหร่ เพราะว่ากลัวกระแทกคันด้านหลังนะคะอ่ะฝาท้ายเดิมไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีรอยโดนไขนะ ไม่มีรอยโดนไขให้ดูนะคะ ตะเข็บเดิมทั้งคันเม็ดอาร์คเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้ต้นหลังตัวเขาเรียกอะไรถาดวางท้ายยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ แล้วก็ตรงพรมตอนหลังเนี่ยไม่มีริ้วรอย ไม่มีแบบเป็นรอยขุยๆเช่นกันนะคะ ใหม่มากๆพรมข้างในตัวรถเนี่ยตรงหลังเบาะอะไรเงี้ยก็คือใหม่มากๆ เบาะหนังใหม่มากๆนะคะ อยู่ในสภาพดีมากๆ ท่านไหนถูกใจคันนี้ก็จับจองได้เลย คันนี้เนี่ยเป็นโฉมที่มาพร้อมกับตัว Legender นั่นเองนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ วี ตัวท็อปนั่นเองเนาะ ฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ครบคันหมดแล้ว ยางอะไหล่เดี๋ยวพาดูก้มดูใต้ท้องว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่เคยลงทุนเลย
ยางอะไหล่ไม่เคยลงดินเลยนะคะ แล้วก็ใต้ท้องรถก็ใหม่มากๆ
สีสีที่แต้มยางอะไรยังอยู่
เนี่ยถ้าถ้าท่านไหนเห็นที่กล้องจับอยู่เนี่ยก็คือสีที่แต้มยางอะไหล่อะไรเงี้ย ตอนที่เราเปลี่ยนยางใหม่อะมันจะมีสีแต้มมาอะไรเงี้ย ก็คือยังอยู่ครบคันหมดเลยนะคะ ใต้ท้องก็ใหม่มากๆนะคะ ไม่มีแบบรอยแดงรอยอะไรเลยนะ ดูชมกันแบบว่าให้ชัดๆกันไปเลยนะคะ อันนี้คือพยายามซูมให้ดูทุกจุดจะได้เห็นถึงความใหม่กันนะ แต่ว่าถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนอยู่ใกล้กับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะคะ ก็เรียนเชิญแวะมาดูรถจริงพร้อมทดลองขับได้เลยนะคะ ร้านหญิงเนี่ยก็ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเอง ห่างจาก สอง จุดนี้โดยประมาณสัก สี่ร้อย เมตรนะคะ ห่างจากสายใต้ใหม่โดยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากเดอะมอลล์บางแคโดยประมาณ ห้า กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ข้างในใหม่มาก คันนี้ยังมีกลิ่นใหม่อยู่นะ คันนี้ยังคงมีความแบบกลิ่นของรถใหม่ ติดอยู่กับรถด้วยนะคะคันนี้บอกเลย ไม่เชื่อเนี่ยมาลองดูรถจริงที่ร้านกันได้เลยนะคะเบาะแถวหลังเนี่ยไม่ได้ใช้งานเลยนะ เบาะตอนหลังไม่ได้ใช้งานเลย แถวสองจริงๆจริงๆเนี่ยเดี๋ยวถ่ายด้านหลังเสร็จเนี่ยเดี๋ยวหญิงจะให้มาดูแถวหน้านะคะว่าเบาะที่คนนั่งเยอะที่สุดเนี่ย เป็นสภาพยังไงเพราะว่ารถจริงๆเนี่ยหลักๆเราดู เบาะของคนขับเนี่ยจะชัดเจนสุดแล้วถ้ารถรักษาเบาะคนขับเนี่ยจะอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยคุณลูกค้า Fortuner เนี่ยหญิงบอกเลยว่าปีกตรงเนี้ยเป็นแทบจะตลอดนะคะปีกตรงเนี้ย เดี๋ยวให้กล้องจับปีกนิดนึงปีกตัวเบาะเนี่ยนะคะถ้ารถไม่รักษาหรือแบบว่าใช้ใช้ใช้เนี่ยตรงเนี้ยยุบก่อนเลยคุณลูกค้า ฟองน้ำมันมันเหมือนเขาดีไซน์มาเวลานั่งเนี่ยให้มันกระชับกระชับสัดส่วนเรานะแต่ว่าตรงเนี้ยยุบตลอดหญิงบอกเลยแต่คันนี้อยู่ในสภาพดีมากๆนะคะ ใส่กิฟต์คันนี้พลาสติกบางหลายๆจุดก็ยังไม่ได้แกะออกตรงนี้เป็นตัว cruise control นะคะที่ยังไม่ได้แกะคุยไอตัวพลาสติกออกเนาะตัว paddle shift ที่พวงมาลัยก็มีครบหมดแล้วเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนว่าคันนี้เลขไมล์อยู่เท่าไหร่ อ่ามาชมรถหล่อๆกันยามเช้าวันนี้นะคะวันหยุด เสียงนิ่มมากอ่ะ คือเครื่องดีเซลอ่ะถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยนะคะรถที่ดูแลรักษาดีๆอ่ะเสียงเครื่องมันจะยังนิ่มอยู่แต่ว่าถ้ารถที่วิ่งมา สองแสน สามแสน เนี่ยมันก็จะมีความแบบเครื่องดีเซลมันจะมีเสียงแบบเขาเรียกว่าไงเสียงกราวนิดนึงนะคะก็จะมีอยู่อันนี้เข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูนะคะก็อันนี้ก็เป็นสเปคที่มาจากศูนย์เลยแอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัติอะไรหมดแล้วเนาะแล้วก็มีคันนี้มีกล้องบันทึกการเดินทางให้ด้วยเป็นของ
กล้อง มีกล้องบันทึกนะ
Toyota เลยไม่แน่ใจว่ากล้องจับชัดไหมอันนี้นะที่มือหญิงจับนะคะเป็นกล้องบันทึกการเดินทางนี่คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวเราถ่ายเลขไมล์นิดนึงคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรแล้วก็ระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งถัดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ก็เท่ากับว่าใช้ได้อีกประมาณสัก หกพัน กิโลเมตรเนาะประมาณ หกพัน กิโลเมตรนะคะค่อยไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอันนี้ก็คือเข้าศูนย์ตลอดเหมือนกันคุณลูกค้า รถบ้านมือเดียวพร้อมทะเบียนสวยนะคะมีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะรับประกันตัวถังเดิมหมดคันนี้ก็ใหม่เหมือนกันใครหาอยู่นะ มาจับจองกันได้เลยสีเดิมทั้งคันนะคะสีเดิมทั้งคันตะเข็บเดิมทั้งคัน สีขาวหนึ่งคันนี่สวยงามท่านไหนที่ชอบ Toyota Fortuner จริงๆสีขาว Toyota Fortuner เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกเลยว่าแต่งออกมาแล้วหล่อจริงๆเลย อ่ะคราวนี้นะคะเราก็มาถึงในส่วนของราคากันบ้างเนาะคันนี้นะคะย้ำอีกนิดนึงเป็น Toyota Fortuner ปีเอ่อ สองจุดสี่ V ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง คันนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เครดิตดีเนี่ยก็สามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย หลังจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณนะคะ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆเท่านั้น อันนี้ก็คือคำนวณให้ยาวสุดเป็น แปดสิบสี่ งวดก่อนเนาะแต่ว่าถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนอยากจะผ่อนถูกลงกว่านี้ก็เพิ่มเงินดาวน์ได้เลยนะ ยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เท่าไหร่เนี่ย เรทผ่อนต่อเดือนของเราก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นเลยนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นเพียง สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดเงื่อนไขสามารถทักมาสอบถามหญิงได้เลย หรือโทรหาหญิงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เจ็ด สี่ แปด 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 นะคะ แล้วก็ย้ำอีกเหมือนเดิมนะว่าถ้าถูกใจคันนี้ หลังจากคุณพี่โอนมัดจำล็อกรถเสร็จนะคะ เรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้าน แล้วก็หลังจากไฟแนนซ์ผ่าน ก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงบ้านเช่นกัน ส่วนในกรณีซื้อสดนะคะ คุณพี่เนี่ยสามารถซื้อรถในราคาพิเศษที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทได้เลย เพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีบวก แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็หลังจากที่ทำเรื่องเอกสารอะไรเรียบร้อยเสร็จเนี่ย อยู่ต่างจังหวัดต้องการซื้อสด เราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็สิ่งสุดท้ายก่อนที่จะจากลากันไปนะคะ ก็ใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ รถสวยไมล์น้อยไม่มีย้อมแมวนะคะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถสวยแบบนี้เรื่อยๆเลย ที่สำคัญนะ คันนี้มาพร้อมทะเบียนสวยสุดๆแบบนี้เลย บอกเลยว่าทะเบียนเนี้ย ถ้าไม่ใหญ่จริง เขาเรียกว่าอะไร มันต้องมีเส้นนิดนึงอะถึงจะจองได้นะเลขเนี้ยสองสี่หกนะคะ ถ้าถ้าเป็นแบบทั่วๆไปอ่ะมันจะจองยากมาก คือมันต้องมีเสียเงินอ่ะ เอาพูดง่ายๆเนาะ ก็แถมฟรีไปพร้อมกับตัวรถเลยนั่นเองเนาะ ยังไงแล้ววันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย